ดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ผมจะมารีวิวมอด Minecraft 10 0.14.0 นะครับ เป็นมอด Thesim ครับ ตอนเข้าโลกแรกๆมันก็จะโหลด Data ด้วยนะครับ คอยสักพักหนึ่ง คอยคอยคอย โหลดช้าจุงเบย นี่นะครับ ตอนแรกมันก็จะให้ลูกบอลแบบนี้มาครับ ให้กดคลิกที่พื้นเลยครับ นี่ครับ มันก็ให้กดที่ Crafting Table พอกดมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้เลือกว่าคุณคือผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผมก็ผู้ชายครับ แล้วมันก็จะบอกว่าคุณชอบผู้ชายหรือผู้หญิง ผมก็ชอบผู้หญิงนะครับ แล้วก็ confirm name ก็กดไปเลยครับ แล้วก็อันแรกเป็นอะไรนะผมก็ไม่รู้เรื่องอังกฤษเท่าไหร่ ผมก็ แต่มันก็ยังบั๊กอยู่นะครับ เนี่ย พวกนี้บั๊กหมดเลย กดได้แค่อันนี้ครับ พอกดอันนี้มันก็จะกลับมาโลกเดิมครับ แล้วของก็อยู่ช่องดาบหมดเลย นี่มันจะมีพวกนี้ครับ มีเป็นอะไรนะ Baby Boy Baby Girl แล้วก็มีนี่ไข่ของผู้ชายของผู้หญิง อันนี้เป็นเข็ม มีวิธีการคราฟด้วย อันนี้ก็เข็มติดได้ นกหวีด นี่ครับ มันก็จะมีไข่ผู้ชาย แบบนี้ นี่ ผู้ชาย อันนี้ก็ผู้หญิง ผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็คุยได้นะครับ แต่หน้าเขาน่าจะยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ เขาเลยคุยก็มันก็เป็นแบบเนี้ย แหวนก็ไม่มีให้ครับ แต่ก็มี follow me ให้ตามมานะครับ ทำไมไม่ตาม เอาใหม่ครับ นี่ครับ follow me นกหวีด ปิดปีดครับ มอดนี้ก็มีอยู่แค่นี้เลยครับ ผมขอจบการรีวิวมอด Thesim ไปในเท่านี้ แล้วขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยกดไลค์คลิปนี้ ถ้าดีก็แชร์นะครับ สวัสดีครับ ลาก่อน